สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่ นะครับและท่านที่ผ่านทางมา ก็ วันนี้เราก็ ตัดแล้วนะครับ น้อยหน่าทวายนะครับ อ่า ก็เราก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับหลายปีแล้ว ปีนี้ก็ไม่อธิบายนะครับดูอย่างเดียวพอ นะครับว่า ตัดยังไงนะครับไม่ต้องอธิบายมากครับเนี่ยดูโป่งๆก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เอาเป็นกิ่งสินะ กล้องตามไม่ทัน <laughs> ตัดโดดไปโดดมากล้องตามไม่ทันแล้ว ทางนาอุดดีกว่า ตัดเอาแค่โป่งนะครับ แดดส่องถึง ก็ถ้าใครยังตัดไม่เป็นนะครับก็ไป ดูคลิปเก่าๆผมนะครับผมทำไว้หลายคลิปอยู่นะครับ อ่า อธิบายทุกคลิปทุกคลิปเดี๋ยวก็จะดูน่าเบื่อนะครับ เนี่ยโป่งแล้ว ก็คนอื่นเขาตัดจนจะหมดอยู่แล้วครับของผมเพิ่งจะเริ่มตัด รอคนงานนะครับตามคิว โอ้โหนี่ครับเป็นต้นตัดเลย
น้องเนยเนยลอง
ทำอะไรโนด
เนยลงรถพ่อแบบ
ฮะ อ่า
ที่ว่าไปจอดเสียอยู่หน้าร้านเกียร์ คนดูเป็นห้าร้อยคนบอกเนยใครมาดูมั่ง เนยให้เนยทำทำคลิปก็เขาว่า แจ้งเตือนมาเมื่อวานเลยไอ้เนี้ยก็เนยทำคลิปเลยก็ เนยบอกว่าเนยทำคลิปลงยูทูบ
ไป อ้าว ไม่ลองก็ไม่รู้
ทำลง
เออห้าบาทสิบบาทก็ยังดี ดีก็ไปถ่ายลง เฟซบุ๊ก มีแต่คนมองไม่ได้ตังค์
อืม
ถ่ายลง YouTube ดีกว่า
ตอนนี้ช่วยกันตัดดีกว่า
อ่าใจเย็นเดี๋ยวก็เลิกแล้วแหมอีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะเลิกกันแล้วล่ะ
ฝั่งที่บ้านก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน ตัดช่วยๆกันเข้าจะได้ไวๆป่ะ ฝนตกมาคราวนี้ไม่มีใครมาแล้วโลดเลย
ฮะ
มาฝนตกคราวนี้ไม่มีใครมาแล้วนะ
รอ ทำอะไรเก็บไว้หน้า
เดี๋ยวไม่น่าเลยหยอก
ใส่ปุ๋ย ยากระพกโอ้ย ไม่ รออีกหน่อยอ่ะ
รออะไรเยสี่ยังยอดเลย
รอ
ก็ยังสี่ยอดหมดแล้วไง
ก็น่าสิเยสี่ยังไม่รอใครเขาเลย
ตอนนี้ก็หน้าเหี่ยวเลย รอฝน
เออไปฉีดหนอนอีกอย่างแปลงเนี้ย
แปลงไหนครับ
แปลง ขนุนกับน้อยเนี่ย
อ๋อฉีดแล้วครับฉีดวันซืนครับ ก่อนผมกลับอยุธยา
ฮะ
นั่นแหละ
อืม
เออน่ะเล่นเอาคนงานไม่สบายไปเลยอ่ะ โดนแค่วันเดียว
มันพุนๆไง
ฮะ
เห็นใบมันพุน
โอ้โดนแค่วันเดียวคนงานไม่สบายเลย
ๆที่กี่แปลงอ่ะ
ฉีดไป สามคนเกือบสี่สิบไร่
อือหือ สมควรที่เขาจะไม่สบาย
สี่คนสี่คน เกือบสี่สิบกว่าไร่ สี่สิบสองสี่สิบสามไร่
ให้บาให้หลังไปเลย
โอ้เช้าเช้ามาโทรแต่เช้าเลย
อืม
เสียวันนี้ไปไม่ได้ละ
อืม
ทำไมอ่ะลุกไม่ขึ้นเลยไข้จับ
อืมคนที่ไหนสิ
เอ่อลูกน้องที่เช่าบ้านผมอยู่ครับ
เป็ดแต่ตายหมดยังเป็ด
ยังยังอยู่ครบ ไม่โดน หมารับประทานไป สองตัว แป๊บๆจะหมดต้นอยู่แล้ว เนี่ยครับสว่างแล้วโล่งแล้วนะครับ ไม่น่านะครับไม่ใช่ฝน <laughs> ฝนอยากให้ตกนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ